พบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล นะ วันนี้พามาดูขนมบ้าบินมะพร้าวอ่อนนะ ขนมเบื้องแลนองนะ ได้ข่าวแม่ค้าเป็นคนใต้นะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะ คนกำลังรุมเลยนะครับ อันนี้เป็นเมนูนะครับ บ้าบินมะพร้าวอ่อนนะ มีกะทิใบเตยข้าวเหนียวดำนะ สิบชิ้นสามสิบ สิบสี่ชิ้นสี่สิบ สิบแปดชิ้น ห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้นะ ด้านนี้ นี่ขนมเบื้องเลนองนะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นะพ่อค้าแม่ค้ากำลังยุ่งเลยนะ พ่อค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อืมเดี๋ยวไปคุยกันด้านข้างนะ นี่ขนม บ้าบินนะ อันนี้เป็นขนมบ้าบินเนาะ มีกี่ไส้ครับ
ค่ะ
มีกี่รสครับ
สามค่ะ
มีสามรสนะ
มีกะทิใบเตยข้าวเหนียวดำเผือก
อันไหนกะทิครับ
สีขาวค่ะ
สีขาวกะทินะ แล้ว ใบเตยครับเขียว
ใบเตย
แล้วสีดำๆครับ
ข้าวเหนียวดำเผือกค่ะ
ข้าวเหนียวดำเผือกนะ ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะ
อยู่ยาวไหมอ่ะตัวเอง
ลูกค้าได้มาถามว่าคิวยาวไหม
ประมาณสิบกล่องอะค่ะพี่
สิบกล่องเลยนะ
พอดีหนุ่มมา
ทำกันไม่ได้หยุดนะ ขายดีนะครับร้านนี้
ประมาณ ประมาณกี่นาทีหรือว่ากี่กล่อง
กี่คิว
ประมาณสิบกล่องอะค่ะ ประมาณสิบ
สิบกล่อง <laughs> ลูกค้ารอกันเต็มหน้าร้านเลยนะ เปิดร้านมา นี่เปิดร้านใหม่เลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ใช้แป้งวันละกี่โลครับ
เยอะเลยอะ
กี่โลครับเยอะ
ประมาณ ประมาณสิบยี่สิบโลเลยพี่
ยี่สิบโลเลยนะอืม เฉพาะบ้าบินนะครับ
ใช่ค่ะ
เฉพาะบ้าบินนะ แป้งวันละยี่สิบกิโลนะ ช่วยกันไม่ทันเลยนะ นี่แม่ค้าคนใต้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
นี่คนใต้เลยนะใต้มาเองเลยนะ
พี่กล่องเดี๋ยวพี่มาเอา โอเคค่ะพี่
นี่ลูกค้าสั่ง สาวใต้น่ารักใจดีนะครับ นะ อันนี้คือลูกค้าสั่งไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่มีคนสั่งไว้หมดแล้วนะเห็นเยอะๆแบบนี้นะ นี่นะสั่งไว้หมดแล้วนะ เป็นอีกหนึ่งร้านน่าสนใจนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะหมู่ดุนได้นะครับตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ มาก็มาสั่งกันไว้ก่อนได้นะครับนี่นะ เอากันไม่ทันเลยนะทางนู้นก็ลงแป้งอีกแล้วนะครับ สนับสนุนคนทำมาหากินนะ ใช้แป้งวันละยี่สิบกิโลนะ มะพร้าวมะพร้าวนี่เราขูดเองไหม
ขูดเองค่ะ
มะพร้าวขูดเองเลยนะไม่อ่อนไม่มาใช้เนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นมะพร้าวอ่อนนะผ่านมือแม่ค้านะครับ
คิวไหนที่พวกหนูเบื้องปะ
ทำกันไม่ทันเลยนะ อยู่ข้างร้านเจ๊ฝนถังแตกนะมาได้นะ
ใช่เขียวม่วงกับ เลยกล่องกล่องสี่สิบ
นี่นะคนหยิบใส่กล่องมาแล้วคนแพ็คใส่กล่อง อันนี้ลูกค้าแบบรวมเหรอ
เอาสองสีค่ะ
สองสีใบเตยกับ อะไรนะ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำนะ นะ ขายดีครับอร่อยครับ นะสามคนช่วยกันทำมาหากินนะครับ
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
หยิบกันไม่ได้หยุดเลยนะครับ อันนี้ที่หยิบใส่กล่องนี่มีคนสั่งไว้หมดแล้วนะ สิบชิ้นสามสิบบาทนะสิบสี่ชิ้น สี่สิบบาทนะ ห้าสิบแปดชิ้นห้าสิบบาทนะครับ มาอุดหนุนกันได้นะตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ กินยำเผ็ดๆแล้วมากินของหวานนะวันนี้นะ ขายดีครับทำกันไม่ได้หยุดเลยนะ มีสามรสนะครับ มีรสข้าวเหนียวดำรสใบเตยแล้วรสอะไรอีกนะ ข้าวเหนียวดำใบเตยกะทินะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ก็ทำกันไม่ได้หยุดเลยนะครับสามเตา ขายบ้าบินเฉยๆแป้งวันละยี่สิบกิโลนะไม่ธรรมดานะครับ ขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ขายทุกวันเนาะ ไม่ขายเฉพาะวันไม่ขายเนาะ <laughs> ทางนั้นลงกันใหญ่เลยนะครับทางนี้ก็หยิบกันใหญ่นะครับ
แป๊บนึงนะคะพี่ยังไม่ได้นะ
หมดไปแล้วนะขึ้นมาเมื่อกี้ข้างบนนะ
พี่สแกนเหรอคะ
ที่ร้านรับคนละครึ่งด้วยเหรอครับ นี่มีคนละครึ่งมีเป๋าตังนะ ใครมีสิทธิ์ก็มาใช้กันได้นะ ร้านบ้าบินเลแร่นองนะครับ
เขียวเล็กขึ้น
นะคลิป คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับแม่ค้าขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ